รวมกระบวนท่าโดนแดกสุดฮิตของทหารไทยที่มาพร้อมกับความเกรี้ยวกราดแบบดุดันไม่เกรงใจใครของครูฝึก Part 1โดนแดก โดนซ่อม โดนทำรงวินัย ไม่ว่าหน่วยท่านจะเรียกว่าอะไร มันก็คงเป็นการทำโทษของทหารไทยนั่นแหละ วันนี้ Valor Story EP 5 จะพาทุกท่านมาเมาส์มอยเรื่องการโดนแดกกัน ซึ่งแต่ละกระบวนท่าที่ครูฝึกสรรหามาทำโทษเราก็ดุดันไม่เกรงใจใครเลย ครูบางท่านเนี่ยเรียกว่าแตกฉานด้านการแดกทหารเลยทีเดียว โดยวันนี้เราจะมาพูดถึงกระบวนท่าสุดฮิตที่ทุกนายเนี่ยจะต้องคุ้นเคยกันอย่างดี พร้อมแล้วก็เริ่มเลย 1. ลุกหมอบ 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 แล้วก็ลุกหมอบ เริ่มต้นด้วยกระบวนท่าที่แสนจะง่ายดายขั้นแรกก็หมอบราบไปกับพื้น แล้วก็ลุกขึ้นมายืนในท่าตรงแค่นี้จบแล้ว แต่ปัญหาก็คือตอนที่ทำเนี่ยมันไม่ได้ชิวๆนะสิ ลองนึกภาพว่าเราเนี่ยต้องลุกหมอบลุกหมอบไปเรื่อยๆเป็นร้อยครั้งพันครั้ง ซึ่งเราก็ไม่มีทางรู้เลยว่าเมื่อไหร่เนี่ยครูฝึกจะหยุดสักที หรือครูบางท่านที่ขี้เกียจสั่งก็อาจจะใช้นกหวีดแทน จนเกิดเป็นคำสั่งว่าลุกหมอบตามเสียงนกหวีดนั่นเอง แต่ถ้าครูฝึกท่านนั้นบรรลุในศาสตร์ด้านการแดกทหารแล้วก็อาจจะอัดเสียงคำว่าลุกหมอบบันทึกไว้ในโทรโข่งแล้วก็เปิดวนซ้ำๆยาวไปให้ทหารลุกหมอบตามเสียงโทรโข่งไปเรื่อยๆจนกว่าแบตจะหมด ส่วนครูฝึกก็อาจจะนั่งจิบกาแฟยามเช้าแบบชิวๆ หรือใครเคยเจอการลุกหมอบแบบพิสดารมากกว่านี้ก็คอมเมนต์เล่าให้ฟังหน่อย 2. หัวปักหรือหม่งโลก มาต่อกันด้วยกระบวนท่าสุดโหดที่ทำเอาทหารไทยใจโฉดต้องแสบหนังศีรษะไปตามๆกัน ซึ่งถ้าใครเคยโดนเนี่ยก็ต้องร้องซีดออกมาแน่นอน ยิ่งถ้าทำบนพื้นปูนร้อนๆแล้วก็เรียกว่าเป็นการฌาปนกิจหนังศีรษะเลยทีเดียว หรือถ้าใครเหลี่ยมจัดหน่อยโดนสั่งให้ปฏิบัติก็จะพุ่งหลาไปบริเวณที่นุ่มๆ เช่นบนพื้นหญ้าหรือพื้นดินนุ่มๆ เวลาหัวปักจะได้ไม่เจ็บหัวมากแต่การทำแบบนี้ก็มีความเสี่ยงอยู่มาก เพราะส่วนใหญ่ครูฝึกมักจะรู้ทันอยู่แล้ว 3. พุ่งหลัง กระบวนท่าสุดคลาสสิกที่มีมาตั้งแต่อดีตกาล โดยอาจจะเริ่มต้นด้วยคำสั่งหาพื้นที่เฉพาะตัว ซึ่งเป็นการให้ทหารเนี่ยกระจายตัวออกไปตามภูมิประเทศ แล้วก็เว้นระยะห่างจากเพื่อนให้มากพอที่จะทำกิจกรรมเข้าจังหวะได้ โดยหัสเดิมแล้วเนี่ย1ยกมันก็จะมีอยู่ทั้งหมด 4 จังหวะ แต่ถ้าครูฝึก advance หน่อยอาจจะเพิ่มมาเป็นพุ่งหลัง 6 จังหวะหรือ 8 จังหวะ หรือครูฝึกบางคนที่ถึงขั้นจุติแล้ว ก็อาจจะมีการ audition เกิดขึ้นอย่างการพุ่งหลังแบบจับเวลา เช่นการพุ่งหลัง 10 ยกใน 5 วินาที โคตรดุดัน โอเค part 1เอาแค่นี้ก่อนละกันเพราะกระบวนท่าการโดนแดกเนี่ยมันมีเยอะมากครูบางท่านเนี่ยก็มีกระบวนท่าลับที่คิดค้นขึ้นมาเองอีกด้วย ซึ่งถ้าใครเคยโดนแดกท่าแปลกๆแบบ advance หรือครูฝึกท่านไหนคิดกระบวนท่าใหม่ๆได้ก็มาคอมเมนต์ไว้ได้เลย ใครชอบท่าไหนเกลียดท่าไหนก็มาแชร์ประสบการณ์ทิ้งไว้ได้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆทหารที่เคยกอดคอโดนแดกด้วยกันมา เพื่อมาระลึกถึงความหลังสุดขมขื่นกัน แล้วเดี๋ยวมาพบกันกับกระบวนท่ายอดฮิตอื่นๆได้ใน part 2ห้ามพลาดนะจ๊ะบ๊ายบาย หากคลิปถูกใจก็ฝากกด subscribe ให้ Valor Tactical ด้วยนะครับ ตอนนี้ทีมงานไฟแรงแบบเดือดจัดๆและจะลุยพัฒนาคอนเทนต์ให้มีคุณภาพมากขึ้นเรื่อยๆ เรียกได้ว่าคุ้มค่ากับปุ่ม sub ที่ทุกท่านกดให้เลยทีเดียวครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ